อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่ 6 เจินเหยียนกลัวจะตามนางเวินไม่ทัน จึงมิได้พูดมากความ อนุญาตให้เจินเมี่ยวติดตามไปด้วยทันที คนทั้งสองสวมหมวกเหวยเหม่า รีบร้อนเดินลงจากชั้นสองไป เมื่อออกจากร้านเป่าหวา บนถนนมีผู้คนเดินพลุกพล่านไปมา บุรุษเย็นชาดุจหุบเขาสูงที่ปกคลุมไปด้วยหิมะผู้นั้นหายไปนานแล้ว เจินเมี่ยวถอนหายใจยาวออกมา เดินตามติดเจินเหยียนไม่ห่าง หลังจากนี้อย่าได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกเลยได้หรือไม่ ข้างนอกช่างอันตรายนัก นางอยากกลับจวนแล้ว นางเวินเดินลดเลี้ยวเข้าไปในตรอกซอยหนึ่ง แล้วหยุดที่เรือนชาวบ้านหลังหนึ่ง เตะประตู เพราะวันนี้พาบุตรสาวสองคนออกมาข้างนอก นางเวินจึงตั้งใจนำสาวใช้ร่างกายบึกบึนมาด้วยหลายคน เวลานี้กลับได้ใช้งานแล้ว เสียงดังปัง ประตูถูกสาวใช้ร่างใหญ่กำยำถีบจนเปิดออก นางเวินเดินเข้าไป ไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องตกใจของบุรุษและสตรีดังลอดออกมา ตามด้วยเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวของบุรุษ
นางเวินนางคนใจร้าย อย่าได้ทำเรื่องราวให้ใหญ่โต หา ข้าทำเรื่องใหญ่โต ท่านมิพูดเรื่องราวใดให้ชัดเจนแม้ครึ่งคำ แต่มาเลี้ยงชู้รักไว้ที่นี่คืออันใด คิดว่าข้าเป็นคนตายหรือไร เข้ามา ทุบนางแพทย์สยานี้ให้หนัก ผู้ใดกล้า ข้าขอบอกเจ้าไว้นางเวิน หวานเหนียงตั้งครรภ์บุตรของข้าแล้ว วันนี้ข้ามิกลัวเจ้าจะวิวาทอีกแล้ว
ตรงปากซอยนี้เริ่มมีคนมาล้อมมุงดูมากขึ้นเรื่อยๆ เจินเหยียนก้าวเท้าเข้าไปอย่างว่องไว นางรู้สึกถึงความผิดปกติของบิดามานานแล้ว เกรงจะก่อเรื่องยุ่งยากในอนาคต จึงได้เตือนมารดา คิดไม่ถึงว่ามารดาจะอดกลั้นโทสะไว้มิได้ วิวาทจนเรื่องราวบานปลายเช่นนี้ โดยทั่วไปแล้ว ภรรยาเอกมิใช่ควรเอ่ยตักเตือนสามีเงียบๆ แล้วรับคนกลับบ้านไปหรอกหรือ วันหน้าจะทับให้แบนนวดให้กลม ยังมีอันใดไม่สะดวก เจินเหยียนนวดคึงขมับ มองชาวบ้านที่มามุงดู แล้วคาดว่าจะไม่ทราบฐานะของบิดาตน จึงลอบผ่อนลมหายใจ แต่ก็รู้ดีว่ามิอาจปล่อยเอาไว้ได้นาน จึงลากเจินเมี่ยวเข้าไปด้านใน เมื่อเห็นบุตรสาวสองคนเดินเข้ามา นายท่านสามกับนางเวินต่างตกตะลึงขึ้นพร้อมกัน นายท่านสามยิ่งโมโหหนักขึ้น ชี้นิ้วด่ากราดนางเวิน
นางตัวร้าย เจ้าถึงกับพา
เจินเหยียนรีบเอ่ยว่า ท่านพ่อ ท่านจะให้คนทั้งเมืองหลวงทราบกันหมดหรือไร นายท่านสามเงียบเสียงลงทันที ดั่งลูกหนังที่ถูกเหยียบแตกก็มิปาน เจินเหยียนยกคิ้วขึ้น กวาดตามองสาวใช้ทั้งหลาย
มัวตกตะลึงอันใดอยู่ ยังไม่รีบเชิญหวานเหนียงกลับจวนอีก
คนกลุ่มนี้จึงจากไป พวกเขามาอย่างรวดเร็ว และจากไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ชาวบ้านทั่วไปล้วนไม่ทราบว่าที่นี่มีผู้ใดอาศัยอยู่ คนที่มาจับชู้รักนั้นเป็นภรรยาบ้านใด เพียงแต่วิจารณ์กันอย่างออกรส เพื่อสร้างสีสันให้กับชีวิตอันจืดชืดเท่านั้น ทว่าเรื่องนี้กลับแพร่กระจายในแวดวงผู้มีบรรดาศักดิ์อย่างรวดเร็ว เร็วกระทั่งจวนเจี้ยนอานปัวรับมือไม่ทัน ทั้งวาจาที่กล่าวมาก็มิได้น่าฟังอย่างยิ่ง คนผู้นั้นเล่าลือว่าฮูหยินสามแห่งจวนเจี้ยนอานปัวไปจับชู้รักของสามี ทั้งยังนำบุตรสาวทั้งสองไปด้วย ฮูหยินผู้เฒ่าโมโหจนเจ็บร้าวหัวใจไปหมด พูดอัปรีติดต่อกันหลายครั้ง แล้วถอนหายใจยาวกล่าวว่า
คงมีคนคิดกลั่นแกล้งจวนเจี้ยนอานปัวของเราเป็นแน่
ฮูหยินผู้เฒ่าเรียกเจินอานผู้ติดตามนายท่านสามมาสอบถาม เขาทราบเพียงว่าหวานอีเหนียงเป็นผู้ขายศิลปะในหอฉูเซียว นายท่านสามไปสองสามหนก็ซื้อตัวนางกลับมาเลี้ยงไว้นอกเรือน เรื่องนี้ความจริงมิใช่เรื่องใหญ่อันใด เป็นเพียงความสำราญส่วนตัวของชนชั้นสูง ราษฎรไม่ร้องทุกข์ ข้าราชการมิสอบสวน ทว่าทุกอย่างวุ่นวายขึ้น เพราะฮูหยินสามนำตัวบุตรสาวไปจับชู้รักด้วย เรื่องนายท่านสามเที่ยวหอโคมเขียว จึงแพร่กระจายไปทั่วเมืองหลวงดุจลมฝน ฎีกาเพียงฉบับเดียวของผู้ตรวจการราชสำนัก ก็ทำให้ตำแหน่งอันไร้แก่นสารที่ใหญ่เท่าเม็ดงานั้นถูกปลดทันที นายท่านสามกลายเป็นเพียงสามัญชน ฮูหยินสามก็มิอาจเรียกฮูหยินสาม เห็นคนคุกเข่าเต็มพื้น ฮูหยินผู้เฒ่าก็โกรธจนมือสั่น
ใครก็ได้ ลากตัวนางแพทย์สยานี้ไปตีให้ตาย จะได้สิ้นเรื่อง
ท่านพี่ ใบหน้าน้อยๆของหวานอีเหนียงซีดเผือด ตะโกนเรียกนายท่านสามด้วยความหวาดกลัว แววตาของนายท่านสามปรากฏแววเจ็บปวด คิดไม่ถึงว่าจะขจัดความอ่อนแอในวันวาน รวบรวมความกล้าเอ่ยว่า
ท่านแม่ โปรดเห็นแก่หลานชายที่ยังไม่ลืมตาดูโลก ไว้ชีวิตหวานเหนียงเถิด
ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยเสียงลอดไรฟันว่า
เจ้าเดรัจฉาน เจ้ายังกล้าพูดอีกหรือ
ทว่าที่สุดแล้วก็มิได้บอกให้บ่าวลากตัวคนออกไปอีก สาวใช้ร่างใหญ่สองคนที่จับตัวหวานอีเหนียงไว้ ต่างมิได้ขยับเคลื่อนไหว หวานอีเหนียงพลันร้องอื้อ แล้วประคองท้องตนคุกเข่าลง
หวานเหนียง
นายท่านสามตกใจอย่างยิ่ง รีบวิ่งเข้าไปหานาง ฮูหยินสามพูดแต่ไหนแต่ไร มักไม่ยอมคน วันนี้กลับเงียบกว่าปกติ นางเพียงยิ้มเย็นชา มองดูท่าทางนั้นของนายท่านสาม เจินเหยียนที่หน้าซีดขาวมาตลอดนั้น นั่งคุกเข่าอยู่ข้างฮูหยินสามด้วยกันกับเจินเมี่ยว
ช่างเถิด พานางไปให้ท่านหมอดูอาการเถิด ก่อนจะคลอด อย่าให้นางได้ออกมาเพ่นพ่านนอกเรือนเด็ดขาด
ฮูหยินผู้เฒ่าโบกมือ เมื่อเห็นว่าหวานอีเหนียงจะถูกนำตัวไปแล้ว เจินเหยียนจึงยืดตัวตรงขึ้น แล้วโขกศีรษะลงบนพื้นหนักๆคราหนึ่ง
ท่านย่า โปรดอนุญาตให้หลานเอ่ยวาจาสักประโยคเถิด
ฮูหยินผู้เฒ่ามองนางคราหนึ่ง
เจ้ารอง เจ้าคงทราบดีว่าตนทำเรื่องผิดใหญ่เพียงใด
เจินเหยียนเงยหน้าขึ้น เสียงกังวานใสดุจน้ำแข็งค้าง
เหยียนเอ๋อทราบดี เหยียนเอ๋อเลอะเลือนไปชั่วขณะ ทำร้ายท่านพ่อและท่านแม่ รวมถึงน้องสาวด้วย ยิ่งไปกว่านั้น คือการสร้างความอับอายให้แก่จวนเจี้ยนอานปัว ดังนั้นท่านย่าจะลงโทษเช่นไร เหยียนเอ๋อล้วนน้อมรับด้วยความเต็มใจ เพียงแต่มีคำหนึ่งที่เหยียนเอ๋อมิพูดไม่ได้ วาจาใด
เจินเหยียนเม้มริมฝีปาก เอ่ยออกมาทีละคำ
มิอาจเก็บหวานอีเหนียงไว้ อันใดนะ ตัวอัปรี เจ้ารู้หรือไม่ว่าพูดสิ่งใดออกมา
นายท่านสามโกรธเกรี้ยวอย่างยิ่ง จนแทบจะกระโดดผลุงขึ้นมา ฮูหยินผู้เฒ่าหยิบจานที่วางอยู่บนโต๊ะขว้างลงพื้น จานแตกกระจายเต็มพื้น แตงโมที่ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนั้น กระเด็นเต็มหน้านายท่านสาม
เจ้าคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
ฮูหยินผู้เฒ่าเอ่ยน้ำเสียงดุดัน สำหรับวาจาของฮูหยินผู้เฒ่าแล้ว นายท่านสามไม่กล้าไม่เชื่อฟัง ดวงตาสองข้างกลับจ้องมองเจินเหยียนอย่างเอาเป็นเอาตาย เจินเหยียนคล้ายมิได้รู้สึกถึงสายตาของนายท่านสาม ยังเอ่ยต่อไปว่า
ท่านย่า แรกเริ่ม หลานเข้าใจว่าหวานอีเหนียง เป็นบุตรสาวที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของบ้านใดบ้านหนึ่ง จึงได้นำกลับมาที่จวน ใครจะคาดคิดว่านางจะมีฐานะเช่นนั้น นางเข้ามาอยู่ในจวนของเรา ทั้งยังจะให้กำเนิดบุตรอีก อยากจะให้คนทั้งเมืองหลวง หัวเราะเยาะหรือไร
กล่าวถึงตรงนี้ก็กวาดตามองไปที่หวานอีเหนียงด้วยสายตาดูแคลน
ยิ่งไปกว่านั้น ฐานะเช่นนั้นของนาง บุตรเป็นของท่านพ่อจริงหรือไม่ก็มิอาจทราบได้ ฮูหยินผู้เฒ่า ตอนที่ข้าติดตามนายท่านไปนั้น ยังคงบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่แท้ๆ คุณหนูใส่ร้ายข้าเช่นนี้ ข้ายินยอมตายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
หวานอีเหนียงพูด พลางสะบัดจากการจับกุมของสาวใช้ ตั้งท่าจะวิ่งเข้าชนกำแพง สาวใช้ทั้งสองย่อมมิกล้าให้นางวิ่งชนกำแพง จึงรีบขัดขวางทันที เจินเหยียนแค่นยิ้มเย็น
ท่านย่า ไม่ว่าอย่างไร หลานก็มิต้องการน้องชายน้องสาว ที่ปีนป่ายออกมาจากท้องของสตรีหอโคมเขียว หากเป็นเช่นนั้น หลานคงไม่มีหน้าแต่งเข้าจวนเสนาบดี ยินยอมจุดตะเกียงน้ำมันเขียว อุทิศตนให้พุทธศาสนาตลอดชีวิต เจ้า
นายท่านสามแค้นเคืองจนแทบจะอุดปากบุตรสาวเอาไว้ท่าทางดั่งต้องการฆ่าคนกระนั้นในความทรงจำของเจินเมี่ยว นายท่านสามค่อนข้างจะอ่อนแอจึงถูกฮูหยินสามผู้เก่งกาจควบคุมไปเสียทุกอย่างท่าทางโกรธเกรี้ยวบึ้งตึงเช่นนี้เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกนางเหลือบมองหวานอีเหนียงที่ร่ำไห้ดุจดอกหลีพร่างพรมด้วยหยาดฝนคงคิดไปเองว่าทุกกีบบุปผาที่ร่วงหล่นลงมาจะมีวีรบุรุษผู้กล้ามาคอยคุ้มครองตนกระมัง
ท่านแม่ เป็นสะใภ้ที่โง่เขลา สะใภ้จะหย่าออกไปเองแต่ขอให้ท่านโปรดช่วยดูแลบุตรชายบุตรสาวทั้งสามของสะใภ้ด้วยอย่าได้เอาคำพูดเหลวไหลของเจ้ารองมาใส่ใจเลยเจ้าค่ะ
แววตาของฮูหยินสามช่างมืดมนนักนางโขกศีรษะลงพื้นแรงๆคราหนึ่ง ฮูหยินผู้เฒ่าหน้าเปลี่ยนสีโดยพลัน
เหลวไหลพวกเจ้าแต่ละคนรังเกียจว่าเรื่องยังจะวุ่นวายไม่พอใช่หรือไม่
เจินเมี่ยวมองทางนี้ทีมองทางนั้นทีอ๋อเรื่องออกจะซับซ้อนอยู่บ้างนางจำต้องไกล่เกลี่ยเสียหน่อยคนผู้นี้หากใคร่ครวญสิ่งใดโรคเก่าก็จะกำเริบทันทีนางกำหมัดแล้วแหย่ใส่ปากขบกัดดุจเป็นขาหมูฮูหยินผู้เฒ่าผู้มีสายตาคมกริบกวาดตามองไปทั่วเห็นเจินเมี่ยวทำท่าทางเช่นนั้นอกก็กระเพื่อมไหวทันทีจึงเอ่ยเสียงตำหนิว่า
เจ้าสี่
เจินเมี่ยวโบกมือไปข้างหน้าทันที ท่านย่าหลานมีเรื่องไม่เข้าใจอยู่เรื่องหนึ่ง
หึม
ฮูหยินผู้เฒ่าเลิกคิ้วขึ้น ท่านย่าหากหลานทำแจกันดอกไม้ที่ท่านชอบที่สุดแตกหรือนำไปทิ้งท่านโกรธมากแต่จะโกรธกระทั่งตีหลานจนตายหรือไล่หลานออกจากจวนหรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าโกรธแต่กลับยิ้มออกมา
แน่นอนว่าไม่เจ้าเด็กคนนี้เหตุใดจึงถามเยี่ยงนี้แค่แจกันดอกไม้เท่านั้นต่อให้ย่าจะเสียดายเพียงใดมันก็เป็นแค่สิ่งของจะลงโทษเพียงนั้นเพราะมันได้อย่างไรหากทำอย่างนั้นย่าจะเป็นคนเช่นใดกันเล่าไม่เพียงทำให้ผู้อื่นนินทาว่าร้ายลับหลังแม้แต่บรรพบุรุษที่ถูกฝังกบก็คงต้องตำหนิว่าย่าใจแคบ
เจินเมี่ยวมองไปที่นายท่านสามคราหนึ่งเอ่ยอย่างไม่เข้าใจว่า ดังนั้นหลานจึงกัดกุ้มยิ่งอนุภรรยาเป็นดั่งสินค้าที่ซื้อขายกันได้แต่เพราะนางพี่สาวต้องไปอยู่อารามชีท่านแม่ต้องหย่าร้างคนที่ทำให้เรื่องยุ่งยากปานนี้เหตุใดจึงมิขายออกไปเล่าหรือบุตรในท้องของนางสำคัญกว่าพี่ใหญ่พี่รองกระนั้นหรือ นางเอ่ยเรื่องราวออกมาอย่างเชื่องช้าแต่กลับมีเหตุผลจนทำให้คนพูดไม่ออกฮูหยินผู้เฒ่าหวั่นไหวในใจทันใดนั้นก็คิดตกเสียทีไม่ผิดแม้จวนเจี้ยนอานปัวจะมีบุรุษน้อยแสนน้อยยังมิต้องกล่าวถึงบุตรในครรภ์ของหว่านอีเหนียงว่าจะเป็นหญิงหรือชายต่อให้เป็นชายแล้วอย่างไร บุตรที่สตรีผู้นี้ให้กำเนิดล้วนจะทำให้หลานชายหลานสาวคนอื่นๆต้องพลอยลำบากไปด้วย ผู้คนชอบบุตรชายหลานชายก็เพราะต้องการให้ประคับประคองตระกูลให้เจริญรุ่งเรือง ทว่าการกำเนิดของเด็กคนนี้มีแต่จะนำความอับอายและการต่อสู้แย่งชิงภายในเท่านั้น เป็นบ่อเกิดแห่งความวุ่นวายทั้งปวง
นำตัวออกไป
ฮูหยินผู้เฒ่าคิดถึงการแผ่กิ่งก้านสาขาของตระกูลจนสติปัญญาถูกกดทับไว้ นางมองแม่นมหวังคราหนึ่ง แม่นมหวังเข้าใจทันที
เจ้าค่ะ ท่านแม่ ไม่ได้นะ บุตรในท้องของหวานเหนียง เป็นเลือดเนื้อของลูก หลานของท่าน
นายท่านสามกอดหวานอีเหนียงไว้แน่น ฮูหยินผู้เฒ่ามิสะทกสะท้านใดๆ
เฮ่าเกอ เหยียนเอ๋อ กับเมี่ยวเอ๋อ จึงจะเป็นเลือดเนื้อของเจ้า
ท่านพี่ ท่านพี่ช่วยข้าด้วย ต่อให้หวานอีเหนียงร่ำไห้อย่างน่าเวทนากว่านี้ก็ไร้ประโยชน์ นางถูกลากตัวออกไป นายท่านสามเจ็บปวดหัวใจจนหน้าเขียวคล้ำไปหมด แต่ก็ยังมิกล้าคัดค้านความต้องการของฮูหยินผู้เฒ่า ฮูหยินผู้เฒ่าใช้กฎบ้านลงโทษกักบริเวณนายท่านสาม ฮูหยินสามก็ถูกกักบริเวณเช่นกัน ส่วนเจินเหยียนเจินเมี่ยวถูกลงโทษให้ไปคุกเข่าที่ศาลบรรพบุรุษ ยามค่ำศาลบรรพบุรุษอากาศหนาวเย็น สองพี่น้องต่างขยับเข้าหากันให้ใกล้ที่สุด เรื่องทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความผิดของข้า เจินเหยียนที่คุกเข่าอยู่เงียบๆมาตลอดพลันเอ่ยขึ้น เจินเมี่ยวกระพริบตาปริบๆ เจินเหยียนคล้ายอยากจะหาหนทางระบาย นางพร่ำบ่นกับตนเองต่อไป เพราะข้าปากมากไปเอ่ยเตือนท่านแม่ ท่านแม่ถึงได้คอยจับตาดูท่านพ่อ ข้ายังติดตามท่านแม่ไปอีก เพราะคิดว่าตนฉลาด ทั้งนำเจ้าไปด้วย สุดท้ายเรื่องราวจึงยากจะจัดการ ทำให้เจ้าต้องพลอยเสียชื่อเสียง <laughs> ข้าคิดเพียงว่าท่านแม่นั้นอาจจะวู่วาม แต่กลับมองตนสูงส่งเกินไป คิดว่าตนจะสามารถจัดการทุกอย่างได้ เมื่อเห็นหน้าผากของเจินเหยียนผุดเหงื่อเท่าเมล็ดถั่ว คนก็ดูเหม่อลอย ดุจถูกปีศาจสิงร่าง เจินเมี่ยวจึงรีบคว้ามือนางมากุมไว้ พี่รอง ท่านอายุมากกว่าข้าแค่2 ปี นี่ก็นับว่าเก่งกาจมากแล้ว มีเจตนา แต่ทำเหมือนไม่มีเจตนา ทวนในที่แจ้งนั้นหลบง่าย ธนูในที่ลับยากจะป้องกัน เจินเหยียนได้สติคืนมาทันที ในดวงตาปรากฏแววเยียบเย็นพาดผ่านไป เอ่ยพึมพำ ไม่ผิด เจ้าว่าผู้ใดคิดกลั่นแกล้งตระกูลปัวของเราหรือ ฉับพลัน เจินเมี่ยวก็ไพ่คิดไปถึงความหวาดกลัวในวันที่ไปร้านเป่าหวา ครั้นเห็นเจินเมี่ยวมีสีหน้าที่แปลกไป เจินเหยียนจึงเอ่ยถามว่า น้องสี่ เป็นอันใดหรือ เจินเมี่ยวเอ่ยอย่างลังเลว่า วันนั้นเราไปเลือกเครื่องประดับในร้านเป่าหวา ตอนที่ท่านแม่เพิ่งออกไป ข้าเห็นซื่อจือจวนเจิ้นกัวกง เจินเหยียนหน้าเปลี่ยนสีไปโดยพลัน ความหมายของเจ้าคือ ข้ามิได้หมายความเช่นไร เพียงรู้สึกว่าบังเอิญเกินไป เจินเมี่ยวไม่กล้าพูดทุกอย่างออกมาทั้งหมด ทว่าในใจนางกลับรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับจวนเจิ้นกัวกงแน่ อย่างไรซื่อจือจวนเจิ้นกัวกงก็ถึงกับคิดจะฆ่านางให้ตายในตอนที่ตกน้ำลงไปด้วยกัน คิดว่าคงไม่พอใจอย่างมากกับการมั่นหมายในครั้งนี้ หากจวนเจี้ยนอานปัวมีเรื่องวุ่นวายจนยากจะจัดการได้ ฝั่งนั้นจะเอ่ยปากขอถอนมั่นก็คงไม่มีผู้ใดกล้าพูดมาก ฉับพลันเจินเหยียนก็คิดถึงจุดนี้ขึ้นมาได้ แม้นางจะไม่ทราบเรื่องที่เจินเมี่ยวเคยถูกซื่อจือจวนเจิ้นกัวกงบีบคอ ทว่าสามารถคาดเดาได้ว่าอีกฝ่ายคงไม่พอใจต่อการมั่นหมายในครั้งนี้ เรื่องนี้เจ้าอย่าเพิ่งพูดกับผู้ใด ข้าจะส่งคนไปตรวจสอบ เจินเหยียนเอ่ยกำชับ ท่านย่าก็มิอาจบอกหรือ ไม่มีพยานหลักฐาน ทั้งจวนเจิ้นกัวกงและจวนเจี้ยนอานปัวก็มีความสัมพันธ์กันเช่นนี้อีก ยังไม่ได้บทสรุปของเรื่องราว จะบอกท่านย่าไปใยกัน เจินเมี่ยวพยักหน้ารับ นางทราบดีว่าพี่รองนั้นคอยช่วยนางเวินดูแลจัดการเรื่องในเรือนมาตั้งแต่เยาว์ ในใจย่อมมีวิธีการต่างๆไม่น้อย ไม่แน่ว่าอาจมีเส้นสายที่นางเองไม่เคยทราบมาก่อนก็เป็นได้ มิเหมือนนางมีเพียงสาวใช้หน้าตายที่ฮูหยินผู้เฒ่าส่งมา หากรู้สึกสงสัยในสิ่งใดแค่ตรวจสอบสักหน่อยก็ได้เรื่องแล้ว เจินเหยียนนึกขึ้นได้ว่า2 เดือนก่อนนางไปเดินเล่นที่สวนดอกไม้ จึงได้ยินสาวใช้ที่กำลังตัดแต่งกิ่งสองคนสนทนากันโดยบังเอิญ ทำให้คิดสงสัยในตัวบิดาขึ้นมา เมื่อไปสืบประวัติของสาวใช้สองคนนั้น พบว่าสาวใช้ผู้หนึ่งแซ่เจ้า นางมีหลานสาวฝั่งมารดาทำงานในห้องครัวของจวนเจิ้นกัวกง ในอดีตนายท่านสามนั้นถูกนางวนควบคุมอย่างเข้มงวด จึงน้อยนักที่จะไปเที่ยวเตร่ร่ำสุรา เจินเหยียนเรียกเจินอานมาสอบถาม เจินอานจำได้ว่าหลายเดือนก่อนนายท่านสามไปหอฉูเซียว เพราะสหายร่วมงานเชิญไปร่วมสังสรรค์ ตระกูลใหญ่คิดสืบเรื่องราวย่อมมีหนทาง เจินเหยียนใช้คนสนิทของนางออกไปสอบถาม คำวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อจวนเจี้ยนอานปัวยังมิทันจาง ก็มีข่าวลือว่าจวนเจิ้นกัวกงคิดถอนมั่น เหล่าบริวารล้วนมองบ้านสามด้วยสายตาที่แปลกไปเล็กน้อย แม้นวันนั้นฮูหยินผู้เฒ่าจะฟังวาจาของเจินเมี่ยว แต่หลังจากเรื่องราวผ่านไปกลับมิค่อยโปรดปรานหลานสาวทั้งสองเท่าใด ทุกวันที่ไปน้อมทักทายล้วนเฉยชาใส่ บอกปัดให้กลับเรือนโดยไวทุกครา เจินเมี่ยวกลับทำคล้ายมิใช่เรื่องของตน สิ่งใดควรทำก็ทำเช่นเดิม อากาศค่อยๆร้อนขึ้นแล้ว นางจึงทำซัวอีหวงกวาง เมื่อทำเสร็จก็แบ่งใส่จานไปให้แต่ละเรือน ในส่วนของฮูหยินผู้เฒ่านั้น นางถือไปให้ด้วยตนเอง แล้วค่อยไปส่งให้เจินเหยียน เจินเหยียนรู้สึกร้อนจนร่างกายทนไม่ไหว ทั้งยังมีเรื่องให้คิด เหตุการณ์เช่นนี้เป็นอยู่หลายวัน ทำให้ผายผอมลงไปไม่น้อย ทั้งไร้ความอยากอาหาร แต่เมื่อเจินเมี่ยวนำซัวอีหัวกวามาให้ กลับกินไปไม่น้อย เจินเมี่ยวพินิจผืนผ้าปักที่ถูกขึงอยู่บนแท่นปัก พี่รอง ภาพสาลิกาเคียงเหมยที่ท่านปักนั้น คิดจะนำไปทำฉากบังลมหรือ เจินเหยียนกินอิ่มแล้วหนึ่งมื้อ รู้สึกอารมณ์ดีขึ้นมาก ฝีมือการปักของพี่รอง นับวันยิ่งประณีตงดงาม วันหน้าหากนำไปวางในห้องโถงรับแขก ไม่ทราบจะมีคนมากมายเท่าใดที่เอ่ยปากชม ที่กล่าวมานี้ย่อมต้องเป็นเรื่องราว หลังจากที่เจินเหยียนแต่งออกไปแล้ว เจินเหยียนกลับมิได้มีสีหน้ายินดีมากมายเท่าใดนัก เพียงเอ่ยว่า น้องสี่ก็ควรปักเช่นกัน เรื่องนี้มิใช่เรื่องที่จะทำวันเดียว เจินเมี่ยวพยักหน้า ข้ากำลังปักอยู่ แม้ไม่ทราบว่าเรื่องการมั่นจะมีอันใดเปลี่ยนแปลงหรือไม่ หรือวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร เรื่องที่ควรทำก็ยังต้องทำ สองพี่น้องกำลังสนทนากันอยู่ เหลียนเยี่ยก็โผล่หน้าเข้ามามองเจินเหยียนคราหนึ่ง เจินเหยียนทราบทันทีจึงลุกขึ้นเอ่ยว่า น้องสี่นั่งลงเสียก่อน ข้าออกไปสักครู่ประเดี๋ยวก็มา เมื่อถึงห้องด้านข้าง เหลียนเยี่ยก็เอ่ยเสียงต่ำว่า คุณหนู เสี่ยวซือกลับมาแล้ว นี่คือจดหมายที่นำมามอบให้ท่าน เจินเหยียนรับมาเปิดอ่าน เมื่อเห็นเนื้อหาด้านในก็ทำให้นางถึงกับหน้าเปลี่ยนสี ในงานเลี้ยงวันนั้นมีสหายร่วมงานของบิดาอยู่หลายคน และหนึ่งในนั้นก็มีอนุภรรยาที่เคยเป็นสาวใช้ในจวนเจิ้นกัวกงมาก่อน นางเพิ่งออกจากจวนเมื่อปีที่แล้วนี้เอง คิดดูแล้วบทสนทนาของสาวใช้ที่ตัดแต่งกิ่งดอกไม้สองคนนั้นก็เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่มีการตกลงมั่นหมายของเจินเมี่ยวและซื่อจือจวนเจิ้นกัวกง นี่ยังมีอันใดไม่เข้าใจอีกเล่า เจินเหยียนกลับห้องด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว พี่รองเป็นอันใดไปหรือ เจินเหยียนโกรธจนอยากจะระบายออกมา แต่ทำได้เพียงอดทนไว้ เรื่องของบิดานั้นเกิดขึ้นมาหลายวันแล้ว จวนเจิ้นกัวกงก็มิได้มีท่าทีอันใด ถ้าการมั่นหมายนี้ยังมีอยู่ต่อไป การที่นางบอกเล่ามิใช่จะทำให้น้องสาวตัวเองต้องกังวลโดยเปล่าประโยชน์หรอกหรือ หากมีปมในใจเช่นนี้ รอให้แต่งออกไป ในใจก็คงมีความโกรธเกลียด ภายหน้าจะให้อยู่ด้วยดีกับซื่อจือ คงยากยิ่งแล้ว เจินเหยียนเองมิอาจไม่ยอมรับว่าตอนนั้นน้องสาวของนางก็ทำไม่ถูก การที่อีกฝ่ายลอบกระทำเรื่องพรรค์นี้ ก็มีสาเหตุของมันอยู่นั่นเอง จากความเห็นของนาง อุปนิสัยของเจินเมี่ยว นับวันยิ่งทำให้คนชมชอบ แต่งออกไปแล้วอยู่ด้วยกันอย่างสมานฉันท์ ไม่แน่ว่าอาจแก้ไขความทรงจำไม่ดีในคราแรกได้ แต่หากในใจเจินเมี่ยวมีความไม่พอใจอยู่เช่นกัน คนทั้งสองที่ต่างมีความไม่พอใจในกัน จะยิ่งทำให้หัวใจห่างเหินกันมากขึ้นไปอีก แค่สาวใช้สองคนทะเลาะกันเท่านั้นเอง ช่างมิรู้จักทำให้คนวางใจได้บ้างเลย เจินเหยียนเอ่ยยิ้มยิ้ม อย่างไม่รู้จะทำฉันใด เจินเมี่ยวก็มิได้ถามให้มากความอีก
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ